สบายดี ทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน <laughs> หมูแดงบ่
ไปท้ายรถมันย่างแอบออกเลย
พี่น้อง ตอนนี้ก็ต่อจาก อี พี ก่อนเนาะ เราออกไปเอาเงินแล้วก็ไปซื้อของมาเรียบร้อยพี่น้องเลย ซื้อพวกแพบพวกอันแพร่เซโตเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
เด้น้อง
เดี๋ยวมาเบิ่งน้องอัน
อาบน้ำเด้อ
จะอาบน้ำหรือบ่ล่ะ
อาบแล้ว
อาบแล้ว สบายดีเนี่ย
สบายดี
น้อง
ทองดำ
ทองดำ น้องทองดำมื้อนึงจะตบเครื่องบ่เมื่อกี้นี่
แม่น
แม่นบ่ มาเบิ่งน้องเพิ่นตบเครื่อง อันนี้ไผเส้นขาวอยู่ น้องหยัง
มาทั้งก่อนจะมาทำพ่อ
น้องคำก่อนกับอำพร
แม่
ขาวสองคน
ตามมา
อาบน้ำ
ดู
อาบน้ำมันบ่มีประเภทซ้ำ อาบแต่เว้นเนาะน้องๆ อาบแต่เว้นพี่น้องไอ้มื้อนี้ พอดีสิเอาของไปให้ ของที่เอาไปซื้อมื้อนี้พี่น้อง ของจากผู้ใหญ่ใจดีแม่กองแก้วเนาะ เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อผ้าขนหนูหรือว่าผ้าแพรให้น้องๆ ผู้ที่ซื้อคนละโตคนละโตเลย แล้วก็ซื้อแพบ ซื้อแพบมาไว้กับซันไดเนาะ น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องกับหมวกแค่นี้ปานนั้นเบิดหกแสนอันห้าสิบพัน หกสิบพันเนาะ หกแสนหกสิบพัน เบิดไป ไป เบิ่งทางนั้น ไอ้วินกับอันครอบครัวไถนา
นะผ่านนั่นกับเนาะกับหน้า
สบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังล่ะ
นึ่งเขา
นึ่งข้าว
โดย
บัวคำ
โดย
เจ้าเป็นมือนึ่งข้าวตลอดเนาะเจ้าเนาะ ทั้งนึ่งข้าวทั้งเอาน้องบ่ล่ะ
น้องอาบน้ำก็เอา
อ๋อ จะอาบแล้วบ่เจ้า
อาบแล้ว
อาบแล้ว
เนาะ
เจ้าขึ้นได้ลำหน้าแม่นบ่ เจ้าดำอยู่บ่มื้อนี้
นี่ ดำ
แต่ก็ขึ้นมาก่อนหมู่มาอันนึ่งข้าวเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเวลาอ้ายเว้านำหั้นบ่ให้ว่าอือเด้อ เพิ่นให้ว่าโลย
โดย
เออ เว้าเป็นบ่
โดย
โดย เออ จื้อไว้ เพราะว่าเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าให้สอนน้องๆเว้าโดยเนาะ
โอ้ยไป
บัดนี้เวลาเว้ากับอ้ายหรือว่าเว้ากับผู้ใหญ่เพิ่นถามนั่นนี่ก็ว่าโดยเด้อ เออ ว่าเบิ่งโดย
โดย
เออ
เนาะ
<laughs> เว้าเป็นแหละ โดย นี่เครื่องของเราซื้อมามื้อนี้ เดี๋ยวสิมาแบ่งผ้าขนหนูให้เด็กๆ อันนี้มุ้งเด้อพี่น้อง มาไปซื้อมุ้งมานำ ย้านว่ามุ้งเรามันขาดกันยุงบ่ได้เนาะ เราก็เลยซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน มุ้งข้างใน เออ แล้วมีสองอันเนาะ มีสองมุ้ง
อิหยัง
มีสองมุ้งแต่ว่าอยู่ในบ่ได้มุ้งเดียว
แบบกางสองมุ้งน่ะบ่
เออ ตัวนี้มุ้งเดียวแล้วนี่ มันครบเจ็ดคน <laughs>
มุ้งใหญ่เลยเนาะ
มุ้งใหญ่เลย พี่น้องเอ้ย ไปเราอยู่นี่แหละ ไอ้วินยังขาดหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย ไร่ใหญ่ แล้วก็ไร่นี่มัน มันค่อนข้างที่จะแข็งแน่เนาะ ไร่หัวหน้า <laughs>
ปล่อยเบิ่งเอาแขน
ปวดเบิดเหงาแขนแล้วว่ะ
ปรับเพื่อจะ
แข็งเลยไร่ตัวนี้
ปรับเธอสูงลงมาต่ำมา
โอ้
คมคมคมตะขาอ่าคมคมมาพี่ขาขึ้นนึ่งอยู่พี่
โดย
ปวดเบิ่งเอาแขน
สบายดี
อ่ะสวัสดี
ไก่แหละเด้ ตัวนี้ดำให้นี่จักมื้อเนี่ย สองบ่ เอ้ย เริ่มดำหรือว่ามื้อหนึ่ง
บ้านนี้ตีตัวนี้
วานนี้เนาะ
แม่น
วานนี้กับมื้อนี้บ่
บ้านนี้กับมื้อนี้หั่นแต่ว่ามื้อตอนนั้นหมดเพลนบ่ได้ลำข่อยค่าขาดให้เพิ่นหยุดอยากสิดินมันถมกะ
อ๋อ
จะว่าได้ปรับในเท่านี้
คำหลากับแม่ลำอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ดำนาอยู่บนทางนั้น นี่แหละ
เพิ่น
มา อันเอ้ย พอดีน้องๆขึ้นมาเลยเนาะ เราสิเอาของมาให้ก่อน
นั่งพี่ลูก
มานั่งอยู่ข้างหน้านี่ละ อืม
นั่งใกล้ก่อยได้เพื่อนได้
<laughs>
เพื่อน
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่งพี่ลูก
มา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  มากำลัง
ก็มา
แม่น นั่งรถ นั่ง นั่งอยู่อันนั้นแหละ
อืมเอา
โอเค สบายดี
เอาสวัสดี
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ชื่อ ท่านทุกคนเนาะ
มื้อนี้ก็คือได้ของจากผู้ใหญ่อีกเด้เนาะ ผู้ใหญ่ใจดี อันแม่ แม่กองแก้วเนาะ แม่กองแก้วทาง ยู เอส เอ พุ่นแหละ และก็เอื้อยจันเนาะ มื้อนี้เพิ่นฝากเงินมาซอยครอบครัวไอ้วินพี่น้องเอ้ย คนละหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะ เป็นสองร้อยดอลลาร์พี่น้องเอ้ย ส่วนแม่แก้วหั่น แม่กองแก้วหั่น จุดประสงค์เพิ่นอยากให้ซื้ออัน ผ้าขนหนูเนาะหรือว่าผ้าแพรเพราะว่าน้องน้อยบ่มีผ้าแพรบ่คนแม่นบ่
แม่น
บ่มีจักคนเนาะผู้ดีบ่น้อยก็ซื้อมาผู้ดีครบเลยแหละครบทุกคนเนาะบ่ส่วนผู้น้อยกว่าหมู่ใส่กับแม่เอา <laughs> นี่พี่น้องของเฮามื้อนี้ส่วนเงินที่ยังเฮาก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าสิไปซื้อหยังอีกเนาะก็สิถ้าถามผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแหละเพิ่นสิให้ซื้อหยังหรือว่าก็ถ้าซื้อแนวจำเป็นอีกเนาะปะไว้หั้นก่อนเอาขายเบิ่งไผสิเอาเลือกสีหยังเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อน
หาหาพอ เปื้อนเด้อเปื้อนไปสิ
เออเล็กน้อยเปื้อนแน่เนาะเอาแต่เด็กน้อยซะเอาให้แต่เด็กน้อยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
ผ้าขนหนู
โอ้งามอยู่เนาะ
เออผ้าแพรมีแต่ตัวงามๆนี่
อืม อ้าวจับตรงกลาง
ใครสิเอาสีหยัง <laughs> เลือกเอาคนละคนละโตเลยแล้วก็จื้อของไผของมันเด้อนี่
เอาพอได้มือบ่เปื้อนจับเอา
ไผอาบน้ำแล้วเอาเอากับอ้ายนี่เอา
เอาไหม
เอา
ขอบใจ
อืมเนี่ยไปทางโทรศัพท์
เอา เอ
เออ
อตัวนี้เฮาแกะมาเนาะเอาบ่คำใส่ผ้าแพรบัดนี้ <laughs> อันนี้คำหลากับพ่อกับของพ่อของแม่เนาะนี่แหละเอาไว้นี่แหละเพราะว่าคำหลาโตเปื้อนหาก็ขึ้นแต่ดำหน้านี่แหละก็เอามาให้เด้อไปซื้อมาเรียบร้อยเลยเด้อแม่ก็ต้องขอบใจแม่หลายๆเนาะ
เอาไปอืม แม่น อืม
แม่กองแก้วเนาะขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาแล้วก็ให้บ่าวน้อยเป็นสะพานบุญให้เนาะมื้อนี้ซื้อมาแล้วก็มียังซื้อบ่หลายเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังอีกแหน่เพิ่นก็ให้จุดประสงค์แค่ซื้อผ้าแพรแล้วก็พวกชมพู่นั่นนี่บ่ได้เว้าว่าซื้อหยังหลายแหน่เฮาก็เลยบ่กล้าซื้อหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็ซื้อแค่ส่ำนี้ก่อนแล้วก็ปะเงินไว้ก่อนนี่
อืมมัน
ตัวนี้แพบแพบแล้วก็ซันไดเนาะซันไดแล้วก็ฮะ
เป็นไง
อ้ายจะเอาไปสาวมาเพื่อ
เอิ้งมาได้
อืมตัว
ช่วงนั้นบ่
ก็ว่าก็ว่าเนี่ยซะหัวหัวก็
พี่น้องไอ้วินไอ้วินละว่าอันนี้สันไดเป็นยาสาหัวมึงอันนั้น
ไม่สาหัว
ครั้งครั้งแรก
แม่นบ่
มียาสาหัวก็มาเสือลูกเสือผัวผมนะเอาไปสาหัวจะเบิดขวด
แม่น บ่เคยใส่จักเทื่อ
โอ้จะมัดกวดหนึ่ง
เบิดขวดหนึ่งหัวอ้ายก็จนด้านกลาง มาเบิ่งให้
จะช้าหลายมือบ่
ฮะสองเทื่อซาตัวน่ะ
สองเถื่อช้าจนเบิดขวดหนึ่ง
มามาแบกว่าว่าหัวธรรมดาน่ะยุติก่อน ไปถามเมียก่อนเฮ้ย เนี่ยสาหัวนี่สมาหัวข่อยผมข่อยจะมาลนหลายแท้
เออ
เมียบอกว่าแม่นสไลด์ล้างถ้วยบ่โอ้ยบ่ต้องหัวข่อยจะออกเบิดผมแถวนี่
นี่แหละพี่น้องของเขาเอามามื้อนี้
อ่ะอยู่ดีที่ไหน
เบิดซ้ำนี่
อันนั้นแน่เนาะ
แล้วก็มุ้งอันหนึ่ง
เอามาไม่น้อง
นี่แหละ เอาไว้ ซื้อเบิดปานนั้นเบิดหกแสนปลาย เบิดเป็นพัน มันแพงนำหยังวะ
น่าจะ
<laughs> ทันใดเนาะ
ผ้าขนหนูพู้นแหละ
ผ้าขนหนู นี่แหละเด้อ ขอบใจหลายๆเด้ออัน เออข้อยเอิ้นเอิ้นชื่ออันนั้นได้บ่วะ เอื้อยจันข้อยเอิ้นได้บ่
เอิ้นละ
เอิ้นแล้วบ่
เนาะ
เอิ้นไม่ก็ได้
แม่นเอิ้นแล้วเอิ้นแล้ว
เพื่อนก็มี
เอาล่ะพี่น้อง บ่าวน้อยก็สิให้ อันไอ้วินอวยพรชัยให้ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นฝากเงินมาให้เนาะ ให้ซื้อเครื่องของแล้วก็ยังท่าเบิ่งอีกก่อนว่าเงินที่เหลือบ่าวน้อยสิเอาไปซื้อหยังแหน่ก็ท่ารอเบิ่งเนาะ หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิให้ซื้อหยังก็ ท่าเพิ่นบอกมาเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดความรู้สึกได้
โอ้ดีใจหลายๆดีใจหลาย
ของ เออ
ขอบคุณเด้ออีพ่ออีแม่ เอฟซีเด้อผู้ใจดีๆเนาะที่ได้ส่ง แนวที่ใส่ในครอบครัวเนาะมาให้ลูกให้เต้าในครอบครัวนี่แต่ก็เงินอีก
เออ
ขอบ
เออ
บุญขอบคุณหลายๆว่าให้อายุมันคนยืนเด้อแม่เอ้ย ทำสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อ ไปมาปลอดภัยเด้อแม่เอ้ยลูกเต้าก็คือเว้าแหละ ก็ยังทุกข์อยู่แต่ว่า อีพ่ออีแม่บ่ซอยก็ ก็คือเห็นแหละ
เออ
แต่ว่าเงินที่เหลือหั่น ลูกเต้าก็บาจากปานซื้อน้ำมันแหน่ การจำเป็นนะน้ำมันกับ
โดย
ปุ๋ยใส่หน้านี่นะ
โดย
อืม
หั้นแหละพี่น้อง
เก็บเมียนนะ
เก็บไว้แล้วแต่
อืม
ถ้าใช้แนวจำเป็นเนาะ
แม่นอยากได้แต่น้ำมันกับปุ๋ยใส่หน้าเนี่ย บ่ได้เขากินบ่มีเขากินแม่เอ้ยขอ
อืม
บุญขอบคุณหลายเด้อแม่เอ้ย อายุมันขยืนเด้อ
นั่นแหละ
ขอขอบใจ
โดย ขอบใจหลายเด้อแม่ จั่งใดก็ เบิ่งไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอ้ายเพิ่นก็สิเฮ็ดนาไปนี่แหละแต่ละมื้อ ก็แนวกินแนวอยากบ่น้อยก็ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นหลายหลายเนาะเพิ่นฝากเงินมาบ่น้อยก็ไปซื้อเบิ่ง ซื้อมาวานนี้ก็หลายเติบอยู่ พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพลนี่กินกับหยังเฮ็ดหยังกิน
กินข้าวกับ มี
หมี่
มีกับไข่
กับไข่
อืม ยอมกินเท่าเล็กน้อย
<laughs> ยอมกินเทื่อเล็กเทื่อน้อย
เพื่อเพื่อสิได้เอาหน้านี่
ผู้ เอ่
อาจบ่มีของกินของบ่มีอึดแนวกิน
อ เนาะ
อ่ะ บุญเนี่ย แต่ว่าอีพ่ออีแม่ที่เมตตาสงสารฝากเงินมาให้ซื้อของกินของอยาก
โดย
ก็ดีมุกดีใจกับกับลูกกับเต้าไปจังซี่แหละ
แพบโอเค แพบนี่เขาเด็กน้อยเคยซักอยู่ติเสื้อผ้าอิหยัง
แม่นเคยซัก
เคยซักอยู่เนาะ
แม่น
แล้วก็เอาไปซักอยู่อันนั้น เดี๋ยวสิมีกระซามใหญ่เดี๋ยวสิเอามาให้อยู่อันนั้นเคยซักแล้วบ่มามามานี่
ซักแล้ว
ส่วนหลายมาหน้าเขาก็บ่ค่อยถือเครื่องหลายหรอกเนาะ
แม่น
แบบมาดำนามีแต่เครื่องอัน
เครื่องดำ
ขี้ตมเครื่องดำนาแค่นั้นแหละ
เครื่องกับปลาอยู่เฮือนก็บ่มีตู้เสื้อผ้ากับปลาเป็นถุง
โอ้
ไปกัดเบิดที่บ่น้อยฝากมาให้
โอ้
ช่วงนั้นที่อีพ่ออีแม่ช่วยช่วงนั้นจนขาดเบิดจนบ่สิบ่มีฮอดเสื้อห่มหนูกัดบ่มีตู้เสื้อผ้าแม่เอ้ยใส่ถุงยางเอาแบบนี้ห่อนะกูเสา
เออ
หนูแบบไปกัดเบิด
<laughs>
เอามาเลือกเบิ่งขาดตะป้องแป้งจังซี่ล่ะยังว่าหยิบเอา
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยววันนั้นก็สิมามอบให้ซ้ำนี้เนาะแล้วก็เงินที่เหลือก็ป้าไว้อีกก่อนเนาะถ้าถามผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิให้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็ตามเพิ่นนั่นแหละวันนั้นก็เป็นสะพานบุญไว้ให้แหละเนาะเจอกันเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยววันนั้นเข้าไปเฮือนก่อนไปหาลำอยู่ลำหน้าบัดนี้ เดี๋ยวข่อยสิเข้าไปบ้านก่อนเอาละเด้อพี่น้องบัดนี้ก็บ่าวน้อยก็เอาของเอาเครื่องเอาของไปให้อ้ายเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้ก็สิมานับเบิ่งเงินบัดนี้ เงินที่เอื้อยแล้วก็แม่ทางสหรัฐพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมานั่นแหละเป็นจำนวนเงินสองร้อยดอลลาร์เนาะที่แรกอันว่าสิแตกอยู่หานเขาเจ้าเขาเจ้าเดให้เดทน้อยเนาะให้เดทอันสองล้านหนึ่งแสนก็ได้เอามาแล้วก็ให้เอื้อยแตกให้เนาะพี่น้องเอื้อยวันแตกให้มันก็ไหลอยู่สองล้านสองแสนห้าสิบพันเนาะถือว่าแพงกว่ากันหลายเติบพี่น้องเอ้ยเกือบอันแดกอยู่หานเขาเขาเจ้านี่เนาะเงินที่ยังเหลือพี่น้องเอ้ยเหลือจากการซื้อผ้าแพร่นั่นแหละผ้าแพร่แล้วก็แผบเนาะยังเหลือเงินอยู่สามล้านแปดแสนสี่สิบพันถือว่าหลายแห่งเนาะพี่น้องเอ้ยสามล้านแปดแสนสี่สิบพันอันนี้ก็คือเงินจากแม่กองแก้วแล้วก็เอื้อยเอื้อยวันเนาะพี่น้องเอ้ยเอื้อยวันเอ้ยเอื้อยจันขอโทษขอโทษเด้อ <laughs> จากแม่กองแก้วแล้วก็เอื้อยจันตัวนี้เงินที่เหลือจากสุดก่อนเนาะเงินผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาอันแหละไอ้จอยกับไอ้จอยกับไผน้อลืมละเอื้อยเพชรไอ้จอยกับเอื้อยเพชรตอนเหลืออยู่เจ็ดแสนพี่น้องเอ้ยบ่าวน้อยก็อยากมาอัน ถามพ่อแม่พี่น้อง fc เนาะว่าควรอั่นเอาเงินจำนวนนี้ไปเฮ็ดหยังให้กับครอบครัวอ้ายวินแหน่เนาะ ส่วนความคิดบ่าวน้อยว่าคิดว่าสิปะแม่นซื้อปุ๋ย ปุ๋ยสอบหนึ่งหกแสนสามสิบเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้สามล้านแปดแสนกับอีกเจ็ดแสนน่าจะได้พอพอปุ๋ยอยู่เนาะ หรือว่าหรือว่าพ่อแม่พี่น้องคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์นำกันได้เด้อพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์แนะนำบ่าวน้อยแหน่เนาะ บ่าวน้อยก็สิถามผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอีกเนาะว่าเพิ่นอยากให้เอาไปเฮ็ดหยัง แล้วก็สิถามพ่อแม่พี่น้อง fc เพื่อพี่น้องให้คำแนะนำได้เนาะว่าควรซื้อหยังซื้อหยังให้เพิ่นดีจั่งซี้ แต่ว่าบ่าวน้อยว่าเก็บไว้ปะไว้ค่าปุ๋ยก็ดีแรงเนาะ ไว้ซื้อปุ๋ยเนาะ รวมกันก็เป็นสี่ล้านห้าแสนสี่สิบพันกีบเด้อพี่น้องเอ้ย เงินครอบครัวอ้ายวินเนาะที่ยังเหลือ ถือว่าหลายเติบแรงเนาะ ถ้าตีเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ ประมาณเท่าไหร่วะ โอ้ยจำบ่ได้หลายพันอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละ เดี๋ยวบ่าวน้อยสิเก็บไว้แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์ให้คำแนะนำได้เด้อพี่น้องเอ้ยว่าสิปาให้เฮ็ดอิหยังแหน่เนาะ ไป คลิปนี้บ่าวน้อยก็สิบ่มีหยังหลายแหละพี่น้องเอ้ย สิขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วก็เก็บเงินนี้ไว้ ถ้าผู้ใดอั่นให้คำแนะนำได้ก็ช่วยบอกบ่าวน้อยเนาะ หรือว่าเราสิจ้างคนมาดำนาช่วยเลาอีกบ่ อันนี้ก็ฟังเบิ่งเนาะพี่น้อง แล้วแต่ความคิดความเห็นของผู้ใหญ่เพิ่น อยากให้เฮ็ดหยังก็สุดแล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้อง ส่วนส่วนของกินของอยากบ่าวน้อยคิดว่ามันค่อนข้างที่จะกุ้มหลายมื้ออยู่ เพราะว่าเราซื้อมาหลายเติบอยู่พี่น้อง ก็สิคือสิบ่มีปัญหา ยังแต่ค่าปุ๋ยแค่นั้นแหละพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง คันซั้นก็เจอกันคลิปหน้าเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยแหน่เนาะพี่น้อง โดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อ แล้วก็เบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้อง อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันแหน่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ่รู้ว่าสิถ่ายคลิปหยังก็รอลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาติดตามรับชมจนจบคลิปเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย